เรื่องนี้เกิดกับผมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว และมาถูกเฉลยเมื่อตอนต้นปี 2566 นี่เองครับ ผมอยู่จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนอื่นผมต้องอธิบายบริเวณบ้านผมก่อน คือบ้านผมจะอยู่ในซอยใกล้ถนนหลัก บ้านผมจะมีที่จอดรถติดถนนเข้าซอยเลย ส่วนห้องของผมที่เห็นเหตุการณ์เป็นบ้านต่อออกมาทีหลัง จะยืดออกมาจากข้างบ้านติดถนนในซอยเลย ถ้ามองออกมาทางหน้าต่าง ทางซ้ายจะเห็นประตูลูกกรงเป็นแนวยาว ส่วนทางขวาจะเห็นถนนในซอย และสามารถมองออกไปถึงถนนใหญ่ได้เลยครับ เข้าเรื่องนะครับ ช่วงสงกรานต์ปี 61 ผมขับรถยนต์ไปเยี่ยมเพื่อนที่อยู่ต่างอำเภอ ตอนขากลับสักช่วงตี 2 รถแทบไม่มีวิ่งแล้ว ผมเห็นอุบัติเหตุก่อนถึงบ้านผมสักกิโลหนึ่งได้ เป็นมอเตอร์ไซค์ชนกับรถทัวร์หรือรถโรงงานนี่แหละ คือสภาพศพน่าจะเละ ผมเห็นช่วงกู้ภัยหิ้วขาไปต่อหน้าผมพอดีเลย ผมก็ขับผ่านไปไม่ได้อะไร ถึงบ้านก็เข้านอนตามปกติ แต่ภาพก็ติดตาอยู่ พอตื่นเช้ามาแม่ผมเล่าให้ฟังว่ามีรถชนเมื่อคืน เห็นเขาว่ามีคนตาย ผมที่รู้อยู่แล้วก็ได้แต่ฟังไม่ได้คิดอะไร เพราะแถวนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยอยู่แล้ว เพราะมีรถโรงงานวิ่งเข้านิคม 304 พอตกกลางคืนผมจะชอบนั่งเล่นเกมช่วงหัวค่ำ พอสักเที่ยงคืนก็จะเปิดคลิปดูก่อนนอน ตอนนั้นเป็นเวลาตี 1 หมาในซอยนี่หอนรัวๆเลย ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเสียงรถกู้ภัยหมาถึงจะหอน อันนี้เป็นเรื่องปกติของบ้านผมนะ ที่อื่นเป็นหรือเปล่าผมไม่รู้ วันนี้มันหอนนานมาก นานเป็นชั่วโมงเลย ผมเลยแง้มม่านดู เห็นคนเดินขากระเผลกอยู่ข้างถนน ผมคิดว่าน่าจะเป็นเด็กแว้นแถวนั้น เพราะมันชอบแข่งรถกันเส้นนี้ ก็ไม่ได้คิดมาก ไปอาบน้ำนอนตามปกติ คืนวันที่ 2 ผมก็ทำกิจวัตรเดิมๆ คือเล่นเกมหัวค่ำ พอเที่ยงคืนก็เปิดคลิปดู เวลาเดิมเลยตี 1 หมาหอนอีก ผมเลยแง้มม่านดูอีก ก็เห็นคนเดิมเลย เดินขากระเผลกกระเผลกแต่รอบนี้เดินขากระเผลกเข้ามาในซอยด้วย ผมนี่รีบอาบน้ำปิดไฟนอน คิดในใจว่าผีหรือเปล่าวะ สรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตื่นเช้ามาเลยคิดว่าน่าจะเป็นคนแหละ เพราะในซอยก็ยังมีบ้านอีกหลายหลัง คืนวันที่ 3 ผมก็ยังทำกิจวัตรเดิม เวลาเดิม พอถึงตี 1 หมาหอนอีก เหมือนตั้งเวลาไว้เลย แง้มหน้าต่างดูเจอคนเดิมเลย คราวนี้เห็นชัด เลยรู้ว่าเป็นผู้หญิงเดินกระเพลกอยู่ข้างถนน แล้วค่อยๆเดินเข้ามาในซอย ผมคิดว่าก็คนนั่นแหละ เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่รอบนี้นางเดินมาหยุดอยู่ที่ลูกกรงบ้านผม ใกล้ๆกับหน้าต่างผมเลย แล้วพูดเสียงเหมือนหนังผีจูออนเลย อะ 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 ค่ะ ขอ เออ เออ อะ ค่ะ คือ คืน อะ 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 เสียงวนอยู่อย่างนี้เลย ผมนี่ไม่อาบน้ำแล้ว นอนคลุมโปงท่องนะโม ขนาดคลุมโปงยังได้ยินเสียงชัดเลย ขนลุกจนไม่รู้จะลุกยังไงแล้ว นี่ขนาดไม่ได้เห็นหน้านะ แค่ได้ยินแต่เสียง แล้วผมก็หลับไปสภาพนั้นเลย พอสักสายๆตื่นนอนมา ผมรีบเล่าให้แม่กับน้องฟังก่อนเลย แม่ถามว่าไปทักอะไรมาหรือเปล่า ถึงได้มีอะไรตามมา ผมเล่าให้ฟังว่าตอนกลับบ้านคืนนั้น ขับรถผ่านจุดที่เกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่ได้ทักอะไรเลยนะ แม่เลยบอกให้ผมไปทำบุญ ให้พระพรมน้ำมนต์หน่อย ผมก็เตรียมตัวออกเลย แต่ก่อนจะไปวัด ผมแวะไปล้างรถที่ร้านพี่ที่รู้จักกันก่อน ซึ่งร้านอยู่ห่างจากบ้านผมไม่ไกลมาก แกชื่อพี่ชนนามสมมุติ เอารถไปล้างเสร็จ ผมก็ไปซื้อสังฆทาน แล้วรีบไปทำบุญที่วัด เล่าให้พระท่านฟัง ท่านก็บอกว่าเขาตามเรามานะสิ แล้วก็จัดการพรมน้ำมนต์ให้ผมทั้งผมทั้งรถเลย เสร็จแล้วก็สบายใจ พอตกกลางคืน คืนนั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ไม่มีหมาหอน ไม่มีใครเดินกระเพลก ผมก็คิดว่าจบแล้วล่ะ ได้ผลแล้ว จนเหตุการณ์นี้ผ่านไป 5 ปี เมื่อต้นปีนี้ผมทำหมูย่างกินที่บ้าน ผมชวนพี่ชนมานั่งกินด้วยตามประสาคนรู้จัก พี่ชนแกเปิดร้านคาร์แคร์มานานละ แล้วผมก็เป็นลูกค้าประจำแก กินไปกินมาดึกๆเริ่มเมากึ่มๆ ตอนนั้นนั่งกันอยู่ 4-5 คน พี่ชนแกเลยชวนเล่าเรื่องผี แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ 5 ปีก่อน ช่วงหลังสงกรานต์ แกก็เปิดร้านปกติแหละ มีคืนหนึ่งช่วงประมาณตี 1 แกเห็นคนเดินกระเพลกอยู่ข้างถนน แกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร นั่งจิบเบียร์ไปเรื่อยเปื่อย ผ่านไปคืนที่ 2 แกออกไปซื้อของกินที่เซเว่นช่วงประมาณตี 1นี่แหละ แกบอกเจอคนเดินกระเพลกอีกแล้ว แต่คราวนี้มาอยู่ฝั่งเดียวกับแก แกก็คิดในใจว่าถ้าเจ็บขาทำไมไม่นอนอยู่บ้านออกมาเดินทำไม มาถึงคืนที่ 3 คืนนั้นแกนอนแล้ว แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงอะอะอะค่ะขอ เออ เอออะค่ะ คือ คืนอะอะอะ แบบเดียวกันที่ผมเจอ ผมนี่ฟังอยู่ถึงกับขนลุกเลย แกคิดในใจว่าเสียงอะไรวะเนี่ย แกได้ยินเสียงมาจากชั้นล่าง แต่แกนอนอยู่ชั้นบน แกเลยเปิดกล้องดูก็ไม่เห็นมีอะไร ทุกอย่างว่างเปล่า แต่เสียงยังอยู่ แกเลยนอนสวดมนต์แล้วหลับไป แต่จุดพีคคือคืนที่ 4 พี่ชนแกนั่งจิบเบียร์กับเพื่อนอีกคนอยู่หน้าร้าน ก็ปิดประตูอะไรหมดแล้วล่ะ ช่วงเวลาเดิมเลยคือประมาณตี 1 ตอนนั้นเพื่อนแกเมาได้ที่แล้ว แต่พี่ชนยังได้เรื่อยๆ จังหวะนั้นอยู่ๆก็มีร่างผู้หญิงโผล่มาจากข้างร้านเลย แกเล่าให้ฟังว่าเป็นผู้หญิงผมสั้นใส่ชุดแบบเคลอะๆมาก เหมือนไปคลุกฝุ่นมา มีแผลเต็มตัวเต็มหน้าเลย ขานี่บิดเบี้ยวผิดรูปไปข้างหนึ่ง อยู่ๆโผล่มาแล้วพูด อะ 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 ค่ะ ขอ เออ เออ อะ ค่ะ คืน คืน อะ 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 แกรู้เลยผีแน่ๆ คนที่ไหนจะโผล่มาสภาพนี้ แกกระโดดเหยงเลย รีบเรียกเพื่อนให้วิ่งเข้าร้าน เพื่อนก็ดันเมาไม่รู้เรื่องอีก ก็เลยปล่อยไว้หน้าร้านอย่างนั้น พี่ชนวิ่งไปนอนสั่นอยู่ในห้องพระจนเช้า เช้ามาแกรีบเล่าให้แม่ฟังก่อนเลย แต่แม่ไม่เชื่อด้วยซ้ำ เพราะเปิดดูกล้องย้อนหลังก็ไม่เจออะไร นอกจากเห็นพี่ชนแกกระโดดจนล้มแล้วคลานเข้าร้าน แม่บอกเมาแล้วหลอนเองมากกว่า แต่พี่ชนแกยืนยันว่าเห็นแน่ๆ แล้ววันนั้นก็มีพระกับกู้ภัยเข้ามาหาแก บอกว่าเนี่ย คนตายมาเข้าฝันญาติว่าอวัยวะไม่ครบ ขาดนิ้วก้อยเท้า แล้วก็ยังให้ญาติเห็นชื่อร้านด้วยนะ กู้ภัยเลยขออนุญาตตรวจหา ปรากฏว่าเจอนิ้วก้อยคนเล็กๆ อยู่ใต้ชั้นเก็บของที่ใช้ล้างรถ พระแกเลยทำพิธีพาวิญญาณกลับบ้าน และพรมน้ำมนต์ให้ร้าน หลังจากพระกับกู้ภัยจากไป แล้วแม่แกก็ด่าเป็นชุดเลย ว่าขับรถอีท่าไหนให้นิ้วคนอื่นติดมา เขาเลยมาตามหาที่ร้าน ผมที่นั่งฟังอยู่ว่าจะเล่าบ้าง ผมถึงกับเบรกเลย จากที่ฟังพี่ชนเล่ามา ผมสรุปได้ว่าตัวการน่าจะเป็นผมนี่แหละ ที่ขับรถไปติดนิ้วก้อยน้องเขามา แล้วเขาคงมาตามที่ผมก่อน พอผมเอารถไปล้าง นิ้วน่าจะหลุดกระเด็นไปอยู่ใต้ชั้นวางของร้านพี่ชนเลย น้องแกเลยตามไปเอาคืนที่ร้านต่อ จนถึงตอนนี้พี่ชนแกยังไม่รู้เลยนะ คิดว่าถ้าแกบังเอิญได้มาอ่าน แกคงมาด่าผมแน่ล่ะ จบครับ